เห็นเรือนเหลืองยาวช่างงามมาพราวเด่นดูเหมือนดาวพราวสุขใส เห็นกุหลาบสาบซึ้งซานถึงทานฤทัยชมพู่คู่ใจฟ้าเอ่ย
สวัสดีครับ ผมไพรัตน์นะครับมณฑาพันธ์นะครับ ประธานรุ่นสวนกุหลาบรุ่น 98 นะครับ จะมาโปรโมทตึกยาวของเรานะครับ ขวามือนี่ภรรยานะครับ ซ้ายมือนี่สวนกุหลาบ 134 ลูกชายคนโปรดนะครับ ตึกยาววันนี้ก็ เป็นตึกที่ผมเข้าใจเนี่ยไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็ อยากจะฝากว่าตึกยาวนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ระลึกสำหรับพวกเราชาวสวนกุหลาบ เสียบปลั๊กแล้วไฟสว่างทั้งตึกนะครับ ก็คงได้คิดถึงชีวิตวัยเยาว์ที่ได้ศึกษาในตึกยาวนี้นะครับ แล้วก็ เงินที่ได้จากการ ขายนะครับ สินค้าตัวนี้ก็จะเอาเงินเข้ารุ่น 98 และจะมีส่วนหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้สำหรับดูแลครูเก่า โดยเฉพาะเรื่องการทำวัคซีนที่ฉีดวัคซีนรุ่น 98 ก็จะดูแลเรื่องสุขภาพครูมาตลอด ก็ทำด้วยความตั้งใจนะครับ และเราก็คิดว่า หวังว่าจะเป็นอนุสรณ์ที่ดีสำหรับให้เราคิดถึงตึกยาวของเรานะครับ
คิดถึงอยู่แล้วอยู่ห้องไหนคะสมัยเรียนอยู่ห้องไหนคะ
สมัยเรียนนะครับผมอยู่ห้องนี้ครับ
ไหนชี้ให้หน่อย
อันนี้เป็นเพาะช่างนะครับถ้ามองไปนี้เป็นเพาะช่าง จากเพาะช่างมาเนี่ยตึกไล่มาตรงนี้ ผมอยู่ชั้น2นะครับ ตอนม.1เนี่ย ผมอยู่ห้องมุกเลยครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่รถยนต์วิ่งลอดเข้าประตู เพราะฉะนั้นใต้ห้อง 1/9 ของเราเนี่ย จะไม่มีห้องเรียนเป็น ทางรถเข้านะครับ ขึ้นม.2เนี่ยลงมาเรียนอยู่ชั้นล่าง ประมาณแถว ติดกับบันไดกลางนะครับ เป็นชั้นที่ห้องตอนนั้นเรียนม.2 และตอนขึ้นม.3 เนี่ยทุกม.3 ทุกห้องเนี่ยย้ายไปเรียนตึกสัมมคยาจารย์ทั้งหมด ขาดห้อง14ห้องหนึ่งห้องผมอีก เรียนอยู่ห้องนี้ครับ ติดกับสะพานพุทธ มีประตูเข้าประตูเดียวครับ เพราะว่าอีกมันเป็นประตูเข้าประตูเดียวแล้วก็เป็นบันไดขึ้นเป็นทางด้านสะพานพุทธอยู่ทางด้านสะพานพุทธเป็นห้องสุดท้ายที่อยู่ชั้นล่างนะครับ ชั้นหนึ่ง ชั้นบนท่อนนี้หมดเป็นห้องอำนวยการเป็นห้องสมุดทั้งหมดสมัยผมเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเป็นรุ่นที่ได้เรียนตึกยาว3ปี เลยนะครับ เพราะว่าปกติ3เขาเรียนแค่นี้แล้วก็ไปเรียนตึกสัมมยาจารย์กับตึกพระเสด็จ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ตอนม.3 เนี่ยรุ่นเรา98เนี่ยถูกโยกไปเรียนตึกสัมมคยาจารย์ทั้งหมดยกเว้น3-14ที่มีผมเป็นหัวหน้าห้องนะแล้วผมก็อยู่ ห้องตรงนี้ครับ แต่อยู่ชั้นล่าง
อืม ไหนไหนไหน
ลูกชาย
ลักบี้อยู่ห้องไหนคะลักบี้
ของผมเหรอครับเมื่อตอนปี 2553 ผมอยู่ห้องม 107 นะครับสมัยนั้นเขาเรียกเป็นม 107 แล้วห้องมันจะอยู่ติดกับบันไดกลางตรงนั้นมันจะมีระฆังเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิดอยู่ชั้นสองห้องมันจะอยู่โซนแถวๆประมาณนี้นะครับประมาณเนี้ยเนี่ยครับ
ชั้นสอง แถวนี้ ใช่
โอเค
อันนี้มองจากพ่อช่างมา อันนี้สะพานพุทธเพราะฉะนั้นแล้วพี่จะอยู่ประมาณแถวนี้
ครับ ใช่ครับอยู่โซนประมาณแถวๆนี้ครับ
ส่วนผมอยู่ห้องนี้ตอนม.1 ม.2
อ่า
ผมอยู่ใต้ ชั้นล่างนะครับ ประมาณใต้ตรงใกล้บันได พอม.3 ผมก็อยู่มุมตึกสุดเลยทางด้าน ท้ายตึกเลยนะครับ ด้านลงสะพานพุทธครับ
อ๋อพอจบมาก็มาย้ายมาอยู่ในใจคนนี้
โอเคฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วเนาะแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วเราต้องช่วยกันนะคะซื้อตึกยาว
ไม่ เท่าไหร่ราคา
ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
1498นะครับไม่รวมค่าส่งนะครับ เปิดไฟกลางคืนแล้วสวยมากๆนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะห้ามพลาดนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ลืมแนะนำเลขารุ่นนะเลขารุ่นไหนเลขารุ่นอยู่ด้วยนี่ ใส่ขาสั้นไหนดูหน่อยดูด้วยเลขารุ่นโอเคทักทายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แฟรงกี้
ผมให้กำลังใจประธานครับ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะฮะของ
โอเค
98 ครับคุ้มค่าสวยงามครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ